สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นทองนะครับกับแอป True ID ครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรากดเข้าไปที่แอป True ID ครับ กดเข้ามานะครับรอสักครู่ครับผมนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมเป็นหมุนสนุกข้ามปีนะครับ จะมี Special Deal นะครับผมก็เป็นเมนูแรกเลยนะครับ กดหมุนสนุกข้ามปีไปเลยนะครับ blah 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 นะครับผมขั้นแรกนะฮะก็จะมี Celebrate นะฮะ Together นะครับ หมุนสนุกสุขข้ามปีฉลองยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีทองคำแท่ง ห้า บาทนะครับ เงินเข้า True Money Wallet นะครับ มูลค่าเอ่อห้าล้าน True Point นะครับ แล้วก็มีเอ่อ True Point ให้นะครับผม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สิบ มกรานะครับผมก็ประมาณเหลืออีก สามสิบ วันนะครับ โอเคครับ รับสิทธิ์ฟรีนะครับกับ True ID นะครับ ก็สำหรับ True ID นี่ อาจจะต้องใช้หมายเลข True นะครับผมในการเข้าระบบนะฮะ เดี๋ยวกดเล่นเลยนะครับ กำลังโหลดมานะฮะ ต้องรอให้โหลดให้ครบก่อนนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขนะฮะ สุดข้ามปีนะครับผม กิจกรรมเกมนี้เกมหมุนสนุกหมุนสุขข้ามปีนะครับ จัดขึ้นโดยบริษัทดู True Digital Group นะครับ จำกัดนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรม blah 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 ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับหนึ่ง True ใบหนึ่งบัญชี True ID นะครับ ต่อหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนสามารถนำไปแลกสิทธิ์จำนวนหนึ่งสิทธิ์นะครับ เพื่อเข้าร่วมเกมสูงสุด สาม ครั้งต่อวันนะครับ จำกัดสิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งร้อย หนึ่งแสนสิทธิ์ต่อวันนะครับผมหรือ สี่ล้านหนึ่งแสนสิทธิ์นะครับ ตลอดระยะเวลาร่วมกิจกรรมนะครับ โอเคฮะ งั้นเรากดยอมรับละกัน สำหรับคนที่อยากอ่านก็อ่านไปนะฮะ แต่เฮียไม่อ่านนะครับเฮียกดเข้าไปเลยนะครับ เล่นไปเลย โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นเรากดรูปหัวใจครับ สรุปก็คือเราจะมีหนึ่งสิทธิ์นะครับ ในการเล่นทุกวันนะครับผมในการล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ True Point เล่นเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ ได้เป็นลดส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะ แว่นนะครับ เพรียซี่เพรียซี่นะครับ <laughs> พีซี่นะครับ ถ้าอ่านผิดนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เฉพาะแว่น เพรียซี่นะครับ ถ้าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะ โอเคครับ อ่า จบแล้วนะฮะ ก็คือสำหรับใครที่อยากได้หมุนต่อนะครับ ก็สามารถใช้ True Point นะครับ หมุนเพิ่มได้นะครับผม อ่า นะครับ ก็เท่านี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะฮะ Special Deal ก็กดฟรีรับเน็ตสองจิกนะฮะ หรือว่าใครยังไงอยากจะกดเข้าไปรับก็เดี๋ยวเฮียกดให้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับสิทธิพิเศษนะฮะ จะเริ่มใช้เน็ตฟรีสองจิกหลังได้ เอส เอ็ม เอส นะครับ ใช้ได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่รับสิทธิ์นะครับผม เช็คเน็ตฟรีด้วยตัวเองนะครับ ด้วยดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ฟรีนะฮะสำหรับอุปกรณ์ที่รับ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ ก็เช็คเน็ตฟรีได้ที่ True Service นะครับผม ก็อันนี้นะครับรู้สึกจะได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเน็ตฟรีสองจิกนะฮะกับ True ID นะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากได้เอ่อ เน็ตฟรีนะครับ หรือว่าอยากจะมาเออลองหมุนดูนะฮะ แล้วก็มีเบอร์ True อยู่นะครับ อย่าลืมร่วมสนุกกับ True ID นะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ได้เน็ตฟรีแถมยังได้ลุ้นทองฟรีด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ